กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตส่วนของ quest ประจำซีซั่นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้ผมรวมถึงอ่าสำหรับคนไหนที่อาอาจจะยังติดปัญหาในเรื่องของการทำ quest เก่าๆทั้งสาม quest นี้ก็เดี๋ยวจะอัปเดตอ่ารวมมาในคลิปนี้เลยว่าวิธีการทำแต่ quest เนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างเนาะ มาเล่นกับ quest แรกเลยผมกับที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยในวันนี้กับ quest เนี่ยเบ่งบานในราตรีก็มาเล่นกับภารกิจแรกผมฆ่าสองคนด้วยปืน ดี สิบสาม อ่า Sector โดยสำหรับปืน ดี สิบสาม ก็จะเป็นปืนตระกูลสาย launcher ผมก็จะเป็นปืนกระบอกนี้เลย ก็ใช้ปืนตัวนี้อ่าฆ่าผู้เล่นให้ครบตามที่กำหนดไว้สองคนนะผมก็จะเป็นการจบภารกิจในส่วนนี้นะโดยสำหรับ quest ใหม่นี้ผมส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ปืนสาย launcher เป็นหลักก็อย่าลืมใส่ perk สีฟ้าตัว Firepower ไปด้วยผมเพื่อเพิ่มจำนวนลูกกระสุนอาจะได้ใช้งานปืน launcher ได้อย่างง่ายๆหน่อยนะ ถัดมากับ quest ที่สองฆ่าผู้เล่นสองคนด้วยปืน Thumper โดยสำหรับปืน Thumper ผมก็เหมือนเดิมเป็นปืนสายตัว launcher กระบอกนี้ผมก็โดยหลักๆปืนปืนถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ได้มาผมก็อาจจะยังไม่มีปืนนี้ต้องทำ quest บางอย่างที่เขากำหนดไว้เพื่อปลดล็อกเอาไว้ก่อนนะ อ่า quest ที่สามฆ่าศัตรูสองคนด้วยปืน เอส เอ็ม อาร์ เอส อ่าและนี่ก็คือหน้าตาของปืน เอส เอ็ม อาร์ เอส ผมก็เป็นปืนแรกที่สายฟรีผมอ่าไม่ต้องกังวลเลยอันนี้ก็คือจะมีแจกให้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะ quest ที่สี่อ่าชนะหนึ่งแมตช์โดยใช้ perk สีฟ้าตัวใหม่ผม Fire Power Support ที่ได้จาก Battle Pass สายฟรีอ่าโดยตัว perk ใหม่นี้ผมก็จะปลดล็อกให้ใน Battle Pass ผมสายฟรีเลเวลสิบสี่ครับผมอ่าก็เลยทุกคนส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยก็น่าจะปลดล็อกกันครบหมดแล้วนะก็อย่าลืมก็มาปรับแต่งใช้งานก่อนเล่นผมแล้วก็ต้องชนะด้วยในแมตช์นะถึงจะสามารถนับแต้มได้นะ quest ที่ห้าฆ่าห้าคนโดยชนะใช้ perk สีฟ้าผม Fire Power อ่าอันนี้ก็เป็นสาย perk ตัวเดิมเลยทำ quest ต่อ quest ที่หกก็เหมือนเดิมผมเพิ่มจาก kill ห้าคนเป็น kill ทั้งหมดสิบคนด้วยกัน โดยสำหรับค่า quest launcher ผมอันนี้ก็จะมีแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยอ่าถ้าเกิดว่าอยากทำง่ายๆก็แนะนำว่าเป็นตัว เอฟ เอส เจ ก็ได้หรือผมหรือว่าจะเป็นตัวอ่า ดี สิบสาม ก็ได้สองกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะทำค่าคนค่อนข้างง่ายผม แล้วก็อย่าลืมปรับ perk ครับผมอ่าสีแดงเนี่ยให้เป็น perk Agility ครับผมเตรียมอุปกรณ์ระหว่างที่วิ่งเล็งเร็วขึ้นนะผมก็จะมีแอนิเมชันดีขึ้นโดยเฉพาะสาย launcher เนี่ยแอนิเมชันมันช้า อีกอันหนึงก็ผม perk สีเขียว Amped อ่าเพิ่มในส่วนของความเร็วการ reload การสลับอาวุธของสาย launcher ทำให้มีแอนิเมชันที่ดีขึ้นก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการใช้งานนะ แล้วก็ย้อนทวน quest เก่ากันสักเล็กน้อยผมกับ quest ที่มาตอนช่วงต้นซีซั่นนะอันแรกเลยก็คือผู้หิวโหยอารวาส หลักๆเลยผมอ่ะ quest แรกใช้ปืน เอส เอ็ม จี ใดๆก็ได้ผมฆ่าผู้เล่นห้าคนอ่าอันนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ quest ที่สองของผมเพิ่มจากฆ่าห้าคนเป็นฆ่าสิบคน quest ที่สามอ่ะผมยิงสองร้อยห้าสิบนัดกับปืน เอส เอ็ม จี ใดๆก็ได้โดยสำหรับ เอส เอ็ม จี สองร้อยห้าสิบนัดที่จบไวที่สุดนะผมก็จะเป็นปืน Fennec อ่าแล้วก็ใส่ในส่วนของตัว perk Akimbo ให้เป็นปืนคู่ เสร็จใส่ปืนคู่ปุ๊บก็ใส่เป็น magazine นะผมตัวที่เป็นแม็กสูงสุด ก็จะเป็นอ่าแม็กไทเอผมแค่นี้ก็แป๊บเดียวผมตายเดียวก็ สองร้อยห้าสิบ คนแบบชิวๆแล้วนะ ถัดมาอีกระดับผมก็เพิ่มจาก สองร้อยห้าสิบ นัดเป็น ห้าร้อย นัด quest ที่ห้าครับผมอ่าก็คือฆ่า ห้า คนด้วยปืนใหม่ล่าสุด ซี เอ็กซ์ เก้า ที่ได้จาก Battle Pass แล้วก็ quest สุดท้ายก็คือถือปืน ซี เอ็กซ์ เก้า แล้วก็ชนะตอนจบแมตช์ โดย ซี เอ็กซ์ เก้า ผมก็เป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี กระบอกใหม่ล่าสุดใน patch นี้ผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาปลดล็อกให้สำหรับสายฟรีที่เลเวล ยี่สิบเอ็ด อ่าหรือถ้าเกิดว่าจะเป็น skin epic ก็ผมที่เป็น skin โกงมากของปืนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ Battle Pass เลเวล ห้าสิบ ก็แนะนำเลยผมซีซั่นนี้ Battle Pass เนี่ยคือโคตรคุ้มเลยนะในส่วนของ skin ดีๆทั้ง สามกระบอกที่แอบใส่เข้ามานะเป็น skin เวสเปโดวินเลยนะระดับ epic ของปืน แต่ก็ถัดมากับภารกิจที่สามครับผมอันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับทำ quest เพื่อปลดล็อกของแต่งใหม่หายนะที่คลืบคลานผมของตัวปืนลูกซองผม เอช ศูนย์สี่ศูนย์ห้า อ่ะอันนี้พี่ลิงก็ทำคลิปแนวทางในการทำไว้เรียบร้อยแล้วใครสนใจก็อ่ะย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้ผมรวมถึงอ่ะใครอยากรู้ความสามารถของของแต่งใหม่ว่าดีหรือเปล่าอ่ะก็น่าเล่นไหมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้นะ โดยหลักๆก็ผมก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะสำหรับการอัปเดตในส่วนของภารกิจเสริมตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาผมในวันนี้ผมแล้วก็ quest ก่อนหน้านี้ด้วย และเหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
A new patrol zone is available.
Grenade out!
Tango down. Patrol zone is up for grabs. The patrol zone has been secured.
Enemy in sight.
I'm hurt.
One comes around one today.
Enemy down.
They don't see things the same. Two one two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two
Tango down.
two out the door.
Reloading. Cover me.
Then you have magic.
I got shot.
Targets in sight.
U A V recon standing by.
Reloading.
Repeat, U A V recon is standing by. U A V online. Hunter killer drone ready for deployment.
Reloading. Tango down.
Friendly Shock R C is coming.
Reloading. Cover me.
Hunter killer drone deployed.
One comes around one today. They don't see
Tango down. Enemy in sight. Changing mag. Cover me.
U A V recon ready for deployment.
Target down.
Hunter killer drone on. Friendly hunter killer drone deployed. Hunter killer drone deployed. Stealth chopper. Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Targets in sight. Enemy.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Friendly Shock R C is ready.
Reloading. Cover me.
Friendly Shock R C is coming. Patrol zone has been killer drone deployed.
Taken.
Patrol zone is ours. Our hunter killer has been destroyed. U A V recon ready for deployment.
Don't see things the same. Two up like two
Hunter killer drone ready for deployment.
Enemy contact.
You have magic.
Hunter killer drone. Friendly airstrike incoming. Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Tango down!
Friendly hunter killer drone deployed.
Target.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
I'm hurt! Enemy contact.
Hunter killer drone on standby. Friendly Shock R C is coming. Hunter killer drone deployed. Friendly nuke is ready.
Enemy in sight. Enemy contact.